ก่อน อยู่คนเดียวไม่ได้ก็ให้ไปอยู่กับไอ้เหลิมกลับไปอยู่กับไอ้เหลิมสั่งแกเขาว่าอย่างเนี่ยอยู่กันสองคนเนี่ย
เนี่ย
บอกกับแกอย่างนั้น
เนี่ยอยากให้ใครตายก่อนนะ
ก็อยากจะตายก่อนแกนะไม่อยากให้แกตายก่อน
เอาทำไมอยากตายก่อนนะ
มัน ถ้าเขาตายก่อนกลัวมันจะ จิตใจมันจะไปใหญ่สิ
ก็เสียใจ เลือกตายก่อน
มันสมเพศเขามากกว่าตัวเองอ่ะ
อืม
มันยังไงไม่รู้
ไม่อยากเห็นเขาตาย
มันดึก ฮะ
ไม่อยากเห็นเขาตาย
ก็นึกว่ามันสมเพศเขามากกว่าตัวเองอีกมันยังไง
ไง โอ้เขาแข็งแรงแล้วเอาลูกมากินข้าวเข้าได้เรียบร้อย กินข้าวเยอะ
ก็เมื่อคืนบนหลวงพ่อโตวัดนางลือเขาไว้อยู่สิเนี่ย
บนว่าไง
จะถวายธูป101เทียน101
อืมให้หายอะนะ
ให้หาย แล้วก็ทองอีก101
อืม
300เนี่ย
อยากให้เมียหาย <laughs> กลัวเมียตาย
<laughs> มันสมเพชแกมันยังไงไม่รู้เห็นแกทุรนทุรายใจไม่ดีเลย
งั้นกลับมาเสียใจเลย
<laughs> คิดหนักนอนไม่หลับเลยล่ะ
เครียดเลยความดันขึ้นเลยบอกแล้วไม่ต้องเครียดเห็นไหมถ้าทำจิตใจสบายๆความดันก็ปกติเราจะได้ไม่ต้องไปแย่อีกคนนึง
นั่นน่ะสิ
เออไม่งั้นนะแย่นะแย่สองคนน่ะ ดีขึ้นแล้วลูกสาวเขามาเยี่ยมโอ้ลูกหลานมาเยี่ยมเยอะแยะ
อิโน
หน้าตาดูดีเออ
อีทันก็มา
เออ เดี๋ยววันจันทร์ปะเหลิมเขาก็มาอยู่
ฮะ
เดี๋ยววันจันทร์ปะเหลิมเขาจะมาเฝ้า
ก็สั่งไปที่ให้บอกไอ้เหลิมเบิกเงินธนาคารมาให้หมด ไม่ได้เอาไว้ไม่ได้หรอก เงินแกไว้ในกระเป๋าเนี่ยเอาไปไว้บนเรือหายไปพันตรวจดู
อ่ะ
มันอย่างนั้นน่ะ
ก็ต้องเก็บดีๆติ
ก็เขียนจำนวนเงินไว้กระดาษที่เขียนไว้ก็ไม่มีมันจะใครก็ไม่รู้นะ
กระดาษหายด้วย
กระดาษหายด้วยมันกลัวรู้
อืม
ไม่ก็ไม่รู้นะแหมอีปึกเข้าใจด้วยนะเอาอีปึกหมื่น ไอ้ที่เหลือเศษ 4,000 ไม่เอา
อืมเดี๋ยวรู้
เราจะรู้ และเอาใบจำนวนเงินที่เขียนเข้าไว้เอาไปด้วยสมุดอันนั้นนะ
อ่ะ
สำคัญยังบอกเอ๊ะ
ก็เก็บดีๆติเขารู้ไงละเงินอยู่ในนั้นน่ะ
แปลก ฮะ มันไม่ทนเลย เอาไว้ข้างล่างก็หายทีละร้อยละร้อยก็บอกแกไปเก็บไว้สมมติรถวนเหลือทีนี้หายเป็นพันเลย
ไง อืม
เจ้าของแกไม่รู้หรอก ปูกรวดดูเมื่อกลางวันเนี่ยกรวดดู ในกระเป๋าเนี่ย แกฝากแกก็ไว้70,000หรือ80,000เนี่ยเห็นบอก
เงินอะไรอ่ะ
เงิน แกเก็บเรียกเก็บน้อย ค่าน้ำมั่งค่า ยังชีพมั่งแกไม่ได้กินแล้วแกเก็บหมด